สวัสดีค่ะ ดิฉันพลอยงามตาเป็นผู้เชี่ยวชาญการนวดมีประสบการณ์มามากกว่า 20 ปีค่ะ หากท่านใดมีอาการปวดหลังปวดเอว ปวดสะโพกร้าวลงขาชานะคะ หรือปวดข้อปวดเข่า อาการเหล่านี้นะคะ อยากให้ท่านลองเปิดใจดูนะ มีผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งที่งามอยากจะแนะนำให้ท่านผู้ชมค่ะ อาการของหมอนรองกระดูกทับเส้นนะคะ ปวดสะโพกร้าวลงขาชาและปวดเข่านะคะ ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ชื่อว่าดีบูนค่ะ นี่นะคะผลิตภัณฑ์ที่งามตาอยากจะแนะนำให้ท่านผู้ชมนะคะ ให้เพื่อนๆที่มีอาการปวดหลังปวดเอวปวดเข่านะคะ ลองเปิดใจดีบูนไปดูแลสุขภาพดูนะคะ ดีบูนหรือดีบูนเน่นะคะ เป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารนะคะบำรุงไขข้อกระดูกนะคะ อันนี้คือชนิดผงค่ะ 1 กล่องมีอยู่ 5 ซองนะคะ ชงดื่มละลายในน้ำกับอุณหภูมิในห้องปกติค่ะ สังเกตได้ง่ายนะคะ ดีบูนผงหรือดีบูเน่ของแท้นะคะ สังเกตง่ายๆคือสติกเกอร์โฮโลแกรมสีเหลืองอ่อนนี่ค่ะ QR code อยู่ด้านนี้นะคะ อยู่ด้านบน แล้วก็เลขล็อตอยู่ด้านล่างนี่นะคะ นี่คือดีบูนผงหรือดีบูเน่ของแท้ค่ะ และก็ยังมีดีบูนชนิดแคปซูลนะคะ นี่ค่ะดีบูนหรือดีบูเน่นะคะ 1 กล่องมีอยู่ 30 แคปซูลค่ะ สังเกตง่ายๆนะคะ ของแท้สติกเกอร์โฮโลแกรม QR code เลขล็อตจะอยู่ด้านหลังนี่ค่ะ วิธีการทานนะคะ สอบถามตามเบอร์ที่โชว์ได้เลยค่ะ 0638484738 ขอย้ำ 0638484738 สอบถามปรึกษาได้ค่ะ งามตาเป็นตัวแทนจำหน่ายผลิตภัณฑ์เสริมอาหารดีบูนทั้งชนิดผงและชนิดแคปซูลค่ะ รหัส SM 5675 ของแท้นะคะ ผู้จำหน่ายจะต้องมีรหัส SM ทุกท่านค่ะ หากท่านใดสนใจที่จะเดินทางมานวดกับพลอยงามตาก็ยินดีต้อนรับนะคะ ร้านนวด 555 อยู่ในปั๊มเอสโซคลอง 2 รังสิตนครนายก 49 ธัญบุรี ปทุมธานี และอยู่ในปั๊มบางจากคลองหลวงคลอง 4 ปทุมธานีค่ะ สนใจบุ๊กจองล่วงหน้าได้นะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆ เวลาช่องอัปเดตค่ะ คลิปนี้งามตาขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ